โอเค สวัสดีครับผม ตอนนี้สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I love photo นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หก แบกเป้เที่ยวกาญจนบุรี สองวันหนึ่งคืนในงบจำกัดนะครับ มาดูว่าทริปนี้ผมจะใช้งบไปเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สถานีรถไฟธนบุรีแล้วนะครับ กำลังรอเตรียมขึ้นรถไฟนะครับ รถไฟจะออกเวลา เจ็ดโมงห้าสิบ ตอนนี้ก็ผมก็มามาเจ็ดโมงครึ่ง ซื้อตั๋วเรียบร้อย เอ่อ รถไฟออก เจ็ดโมงห้าสิบ ถึง ห้าโมงห้าสิบ นะครับ สถานีรถไฟถ้ำกระแตนะที่ผมจะไปนะ เอ่อ ในราคาตั๋ว สามสิบห้า บาทนะครับ โหถูกมาก ราคาตั๋วถูกมาก มาดูกันว่า อี พี ที่หกนี้ แบกเป้เที่ยวกาญจนบุรี สองวันหนึ่งคืน ผมจะใช้เงินไปเท่าไหร่ หนึ่ง ซื้อตั๋ว ซื้อไปแล้ว สามสิบห้า บาท ซื้อน้ำหนึ่งขวด สิบ บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆว่าในทริปนี้ผมจะใช้งบไปเท่าไหร่ เราก็มาอยู่ที่ ป้ายสถานีรถไฟธนบุรีแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไป ดูกันต่อ ดูกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรถไฟมาเดี๋ยวเราถ่ายกันอีกรอบนะ โอเค สวัสดีครับ โอเค นี่ก็จะเป็น เอ่อ ขบวนรถที่เราจะไปนะ กาญจนบุรีน้ำตก ตรงนี้เป็นคันที่หนึ่งนะครับ นี่จะเป็นรอบ เจ็ดโมงห้าสิบ คันแรกชานชาลาที่หนึ่งนะ อืม เดี๋ยวเราไปหา ที่นั่งกันดู โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาขึ้นรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันแรกได้เพื่อนใหม่มาสามคนนะครับ เพื่อนร่วมเดินทางมาเจอกันที่สถานีพี่ชื่ออะไรครับ
Okay.
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้อมครับผม
พี่ต้อมนะครับ พี่ชื่ออะไรครับ ชื่อบอลครับ ชื่อบอลพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อตั้มครับ
อ๋อพี่ตั้มนะครับ คือมาจากสุวรรณภูมิสามคนมาจากสุวรรณภูมิมาเจอกันที่เอ่อสถานีรถไฟตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะน่าจะเดินทางด้วยกันใช่ไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวไปกันต่อไปดูกันต่อนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ผมก็มาลงที่รถถ้ำกระแสนะครับ คือผมขึ้นรถมาก็ต้องมาลงตรงนี้ถึงจะเข้าที่พักบ้านริมแควแพริมน้ำนะ บรรยากาศของที่หยุดรถตรงนี้นะ ที่หยุดรถถ้ำกระแสนะครับ ถ้าไปฝั่งเนี่ย มันจะไปวังโพอ่ะ มันจะมีแคมปิ้งอยู่เหมือนกัน วังโพแคมปิ้งอะ ตรงนั้นที่เขาจะเล่นน้ำกับช้าง นี่เขามาถ่ายรูปกันตรงนี้มุมสวย เดี๋ยวพามาดู เอ่อสะพานตรงนี้นะเขาเรียกว่าโค้งมรณะตรงเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ สวยจริงครับ มันจะเป็นสะพานแล้วแบบ มันจะเป็นเหวลงไปข้างล่างอ่ะ เป็นแม่น้ำ อยู่ข้างๆนะ ตรงนี้ คือบ้านริมแควแพริมน้ำนะครับ จะมีเป็นบ้านเป็นหลัง แต่ผมจะกางเต็นท์เดี๋ยวผมจะไปกางเต็นท์ตรงนั้น คืนนี้นะผมจะไปนอนตรงนั้น มันจะเห็นวิวรถไฟวิ่งผ่านตรงเนี้ย สวยมาก เนี่ยมันก็จะเป็นมีแค่นี้อ่า แล้วมันจะมี ถ้ำกระแส จะมีถ้ำกระแสอยู่ข้างหลังผมเดี๋ยวจะพาไปดูนะ ถ้ำกระแส ตรงนี้มันจะเป็นถ้ำ มันจะมีอะไรข้างในเดี๋ยว เราไปดูพร้อมกัน นี่คือตอนนี้ผมก็มาเดิน เอ่อบนรางรถไฟไปก่อน โอเค แล้วเราพาไปดูเอ่อข้างในถ้ำกระแสนะครับ เสร็จจะเข้าไปตรงนี้ ก็จะเดินตามรางรถไฟมาตรงนี้นิดเดียวนะ เมื่อกี้รถมันจะจอดตรงนี้ใช่ไหมตรงถ้ำกระแสครับ แล้วเราก็เดินย้อนมานิดเดียว ซ้ายมือ ไป เดี๋ยวเข้าไปดูกัน เออขอโทษนะพี่ อันนี้คือหลวงพ่ออะไรนะครับ หลวงพ่อถ้ำกระแสใช่ไหมครับอ๋อ อันนี้ก็คือ หลวงพ่อถ้ำกระแสนะครับ สวยงามมาก ก็จะมีเป็นถ้ำ ดูใกล้ๆ นี่คือหลวงพ่อถ้ำกระแส โอเคถ้ำกระแสก็มีเท่านี้เดี๋ยว ผมไปหา กินข้าวก่อนแล้วก็จะเข้าที่พักนะครับ ไปนอนที่พักเออที่บ้านริมแควแพริมน้ำนะ โอเค เดี๋ยวไปกัน เตี๋ยวเรือแม่ปลา ยี่สิบบาทนะครับ ตรงนี้ ที่สถานีมีก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ปลายี่สิบบาท ราคายี่สิบบาทนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชิม เดี๋ยวเราไปชิมก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ปลา เราเข้าไปข้างใน ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ปลา ตรงนี้เป็นครัวถ้ำกระแส ครัวถ้ำกระแสนะ ร้านอาหารตามกระแส ไปเราเข้าไปกิน อะไรกันสักหน่อย แล้วค่อยเข้าที่พักกัน ก๋วยเตี๋ยวเรือ มีอะไรบ้างครับ
มีก๋วยเตี๋ยวมีอาหารตามสั่งอาหารจานเดียว
เอา เอาก๋วยเตี๋ยวเรือหนึ่งแล้วก็กะเพราหมูกรอบหนึ่งก็ได้ครับ
หมูกรอบไม่มี
เอางั้นเอากะเพราหมูสับก็ได้
ได้ครับผม
ครับ
กะเพราหมูสับหนึ่งจาน
ไป เราสั่งก๋วยเตี๋ยว เรือแม่ปลายี่สิบบาทกับข้าวอีกหนึ่งจานนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเขาทำให้ โอเคเราไปหา อ่ะโอเคทุกคน ตอนนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ปลามาแล้วนะนี่ ชามละยี่สิบบาทนะครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือยี่สิบบาทแล้วก็มีข้าวอาหารตามสั่ง ให้เยอะมาก เนี่ยข้าวหมูสับ ให้เยอะมากแล้วดูวิวตรงนี้ วิวที่เรานั่งกิน สวยมาก เนี่ย ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะนอนกันคืนนี้ตรงเนี้ยนะ แต่ว่า ติดปัญหาก็คือเราต้องหาทางข้าม ทางข้ามไปฝั่งนู้นอ่ะ ที่เรากำลังก่อสร้างโอเคเราเดี๋ยวเราจะหา ทางข้ามแต่เมื่อกี้ถามพี่เขาอ่ะเขาบอกว่าให้เราเดินไปนู่นอ่ะมันจะมีทางข้ามอยู่ ทางข้ามอ้อมมารีสอร์ทตรงเนี้ย เออผมก็ไม่รู้ว่ายังไงก็เดี๋ยวลองดู โอเคเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยตอนเย็นสวยมากๆเลยเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ตรงนั้นกัน คนมากางเยอะอยู่นะ ไป เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนตั้งแต่เช้าไม่ได้กินข้าวเลยครับ โอเค เดี๋ยว อ่ากินข้าวเสร็จก็จะเดินทางเข้าที่พักกันนะครับ ก็มีแค่นี้โอเคสวัสดีครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่ เอ่อผมกินข้าวเสร็จแล้ว ก็ เมื่อกี้ติดต่อที่พักของเขาไปนะเขาบอกว่าให้ผมมารอขึ้นเรือเดี๋ยวจะมีเรือมารับ ขึ้นเรือนะเดี๋ยวไปขึ้นเรือกัน นี่ไง เรือของเรา
เปล่านะครับครับเอาช่วยถือครับ เอาข้ามนิดนึงครับข้ามเลยครับ โอเคครับ
โอเคแล้วก็นี่ก็มาขึ้นเรือของเรา ที่จะข้ามไปที่พักตรงนี้นะ ทางทางรถไฟเหรอครับ มารถไฟพี่ คนเดียวเลย มาคนเดียว ยอดยอด
พี่ขึ้นไปรอเจ้าหน้าที่นะครับที่ข้างบนเลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาพาครับผม
ได้ครับได้
เจ้าหน้าที่จะพาไปเช็คอินหน่อยครับต้องไปต้องลงเจเตอร์นิดนึงครับ
ได้ ได้ครับ บ้านนี้หลังเท่าไหร่พี่
อ๋อถ้านอนอย่างนี้สี่ร้อยครับเพราะว่าเพราะว่าอาหารเช้า
อ๋อสี่ร้อยพร้อมอาหารเช้า
ครับผมแต่ถ้าเป็นแพ็กเกจนะครับสามมื้อก็ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นเก้าเก้าเก้า
ครับ
ก็สามารถนอนที่ห้องได้เลยแล้วก็มีกิจกรรมได้เลยครับ
อ๋อเก้าร้อยเก้าสิบเก้าต่อต่อต่อ
ครับผมหนึ่งพันบาทอ่าหนึ่งพันอาหารสามมื้อต่อคนใช่ครับ
ต่อคน อ๋อ มีแพ็กเกจมีอาหารสามมื้อมีกิจกรรมให้เล่น
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อ ก็มาดูได้นะบ้านบ้านริมแควแพริมน้ำนะครับ
บ้านริมแควริมน้ำครับ
ได้
โอเคครับก้มนิดนึงนะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ด้านขวานะครับที่เรารอคนครับ
ได้ครับได้ครับ ตอนนี้ ผมก็ข้าม ข้ามแม่น้ำมาเมื่อกี้เราขึ้นรถไฟอยู่ตรงนู้นนะถ้ำกระแส นี่แล้วก็มาที่พัก ชื่อที่พักว่า บ้านริมแควนะครับ บ้านริมแคว ค่ากางเต็นท์ บริการอ่า ร้อยห้าสิบบาทวิวดีมากๆนี่ไปไหนครับพี่
ขึ้นไปล็อบบี้ค่ะ
อ๋อซ้อนไปเลยใช่ไหมครับ อ๋อ โอเคพี่
เดี๋ยวน้ ต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ
ครับได้ครับ
เดี๋ยว น้องจะสะพายไปไงคะ
ตรงไหนครับ
ค่ะตรงขึ้นไปเลยค่ะ
อ๋อ
โป้ยโป้ย
โอเคเดี๋ยวเราต้อง มาลงทะเบียนกันก่อน นี่ก็จะมีร้านอาหารข้างบน นี่นะตอนเช้าก็มากินอาหารได้ที่นี่ โอเคเดี๋ยวขอลงทะเบียนก่อน โอเคนะครับผมตอนนี้ผมจะพาเดินมาดูบรรยากาศบริเวณจุดกลางเต็นท์ของ เอ่อ ที่พักกันนะครับ บรรยากาศดีมากๆมันจะเป็นริมน้ำ เขาก็จะมากางเต็นท์กันตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นทางรถไฟที่เรามากันเมื่อเช้าอ่ะ มันจะมาจอดที่สถานีรถไฟถ้ำกระแสนะครับ จอดตรงเนี้ย มันจะมีอาหารมีอะไรกินแล้วก็กิน แล้วก็ติดต่อทางที่พักของที่นี่นะ <coughs> บ้านริมแควแพริมน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีเรือไปรับเราตรงนั่นแหละ ตรงที่เรานั่งกินข้าวก็มา ก็ไปลงทะเบียนก่อน แล้วก็ค่าบริการจุดกลางเต็นท์คืนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีห้องน้ำมีอาหาร เครื่องดื่มมีห้องอาบน้ำบริการนะครับ การเดินทางก็ง่ายมากกับทุกคน คือเรามารถไฟเมื่อเช้าอ่ะ เรามารถไฟ สามสิบห้าบาท มากินข้าว แล้วก็ขึ้นเรือข้ามมา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เสาร์อาทิตย์ก็มาได้ครับแบบเนี้ย คือแบบมันเดินทางง่ายแล้วก็ถูกประหยัด แล้วดูวิวบรรยากาศแบบเนี้ย วิวคือดีมาก เหมาะกับการมาพักผ่อนมากเลยครับ นอนริมน้ำเลย น้ำเล่นได้ น้ำเราสามารถลงเล่นได้นะ เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเต็นท์เรา เรากางตรงนี้เลย นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ สีชมพูซะด้วย <laughs> ตอนนี้กางเสร็จเรียบร้อย แต่ยังไม่ได้เก็บของนะ จะ นี่ เรากาง มีทิกเกอร์มันนั่งของมันสบายใจแล้ว เต็นท์เราวันนี้ นอนกันตรงนี้เลย ริมน้ำ ดูบรรยากาศข้างหน้าเต็นท์ เนี่ย ก็จะเป็นริมสระน้ำอย่างเงี้ย น้ำลงเล่นได้นะ เดี๋ยวรอเย็นๆสักหน่อยเราจะไปถ่ายรูปกัน เอาเก้าอี้ไปนั่งถ่ายรูปเล่นกันตรงนั้น ยังมีเรือ เป็นแพ แพลากนักท่องเที่ยวไปเล่น เล่นน้ำมัน น่าสนุก เสียดาย เสียดายเรามีเวลาน้อย เรามีเวลาแค่คืนเดียว พรุ่งนี้เราก็กลับแล้ว เออ พรุ่งนี้ก็กลับแล้วทุกคน เสียดายมาก ถ้าจะมีเวลาอีกวันหนึ่ง ถ้ามีเวลาอีกวันหนึ่งผมจะไปเล่นน้ำ แต่นี่ผมมาถึงก็เที่ยงกว่าจะทำอะไรเสร็จกว่าจะกินข้าวก็พาไปสอง บ่ายสอง บ่ายสามแล้วอะ อืม วันนี้ก็คงมีแค่นี้แหละ ก็คงมาแบบมากางเต็นท์แล้วก็ทำอะไรกิน นั่งพักดูบรรยากาศ นั่งพักผ่อน พรุ่งนี้เที่ยงๆก็น่าจะกลับ เอ่อ กรุงเทพแล้วนะครับ ดี ถ้าใครสนใจก็มาได้นะ ตามรอยผมมาได้ ง่ายๆ เดินทางง่ายๆ ถูกๆ เอ๊ะ แค่ค่า เอ่อ รถไฟแค่ สามสิบห้า บาทเอง ถูกมาก คือผมไม่เคยไปเที่ยวแล้วแบบราคาถูกแบบนี้มาก่อนเลยอะ คือราคามันถูกมาก คือผมเดินทาง คือแบบคุณถือ ถือเงินมาแค่พันเดียวอะ พันเดียวนี่แบบอยู่ได้เลยทริปเนี้ย สองวันหนึ่งคืน กาญจนบุรี ถ้ำกระแส มาลง อ่า สถานีรถไฟถ้ำกระแส แล้วก็มานอนที่พักบ้านริมแควแพริมน้ำเนาะ คือมัน คือมัน มันดีอะครับ แค่ราคาแค่หลักพันกับวิวแบบเนี้ย กับการมาออกมาพักผ่อน เดินทางง่าย ไม่ลำบาก โอเค ทริปนี้ผมก็พามาชิลเลยเนาะ ไม่ได้ขึ้นป่าขึ้นเขาเหมือน อี พี อี พี อื่นๆแล้ว อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หก ก็มาเป็นทริปชิล ทริปหน้าไปไหนกันดี <laughs> ดีอ่ะ ผมชอบนะ บรรยากาศแบบเนี้ย อืม มันดี มันสงบ มันวิวสวย เออ อีกอย่าง อีกอย่าง ผมไม่เคยเดินทางด้วยรถไฟ ผมไม่เคยเที่ยวด้วยรถไฟ เนี่ยเป็นเปิดประสบการณ์ครั้งแรกในการเที่ยว ขึ้นรถไฟเที่ยวของผมครั้งแรกที่มาการนะ รวมๆผมว่ามันก็โอเคอะ แต่ว่ามันก็อาจจะแบบร้อนๆหน่อย คนเยอะๆหน่อย แต่มันก็ธรรมดาเนาะ แบบรถไฟเขาแบบ คืออยากดีก็มารถทัวร์รถอะไรเงี้ย แต่ แต่ถ้ามาสะดวกไม่ซีเรียสเรื่องอากาศเรื่องคนเยอะอะไรเงี้ยก็รถไฟก็ได้ ผมว่ามันก็ไม่ได้แบบลำบากอะไรมากนะ ผมมาวันเนี้ยมันก็แบบก็โอเคอ่ะ อืม ก็ไม่ได้ว่าถึงกับแย่นะ ก็ดีเดินทางง่ายดี มาถึงเราก็มากางเต็นท์มาอะไรกันได้เลย โอเค เดี๋ยวเย็นๆเราจะเก็บบรรยากาศเพิ่มอีกนิดนึง บรรยากาศของที่พัก ขอไปเก็บของ เก็บของเคลียร์ของให้มันเรียบร้อยก่อน ตอนนี้คือรกมากอะเต็นท์ผมอะ <laughs> โอเค ไว้เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะครับ โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าอีกวันนะครับ คือตอนนี้ก็มีสมาชิกใหม่ มีน้องเจ
สวัสดีครับ
<laughs> ตามขับรถมาจากนนทบุรีเมื่อคืน
อยู่ใกล้ๆเอง
ยัง ยังโหด <laughs> คิดจะออกมาก็ออกมาเลยแหละ บรรยากาศตอนเช้าเดี๋ยวดูบรรยากาศตอนเช้านี่เขาก็เริ่มเก็บเต็นท์กันแล้วนะ ก็เริ่มเก็บเต็นท์กลับกันแล้ว ว่าวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะครับ เช้าวันอาทิตย์ เขาก็จะมานอนแคมป์กันสองคืน อีกหนึ่งคืน คืนวันเสาร์ และเช้าวันอาทิตย์ก็กลับนะ เช้านี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมาก ก็ เดี๋ยวนั่งอีกสักแป๊บหนึ่งก็รอให้เต็นท์มันแห้งๆสักหน่อยก็เดี๋ยวไปกินข้าวกัน แล้วก็จะเตรียมตัวกลับกลับประมาณเที่ยงๆนะ มันก็มีน้องเจมาตามเข้ามา จากเมื่อคืน มีเพื่อนนั่งกันไม่เหงาแล้วเมื่อคืน <laughs> โอเค เดี๋ยว ขอตัวไปกินข้าวเช้าก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศตอนกลับให้ดูนะ ว่าเราจะเดินทางกลับยังไงกับเวลาเท่าไหร่ตารางรถเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะ บอกอีกทีนึงนะ โอเค เช้านี้ก็มีแค่นี้แหละ โอเคครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับ เก็บของอะไรเรียบร้อยกินข้าว เดี๋ยวจะไปขึ้นเรือกลับไปที่ สถานีรถไฟถ้ำกระแสนะ เรือข้ามฟากอยู่ตรงนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ แล้วข้ามมา เนี่ย เรือที่พัก อยู่แค่ตรงนี้เองนะครับ จากสถานีรถไฟถ้ำกระแส อ่าเป็นเรือของทางที่พักนะ เนี่ยเมื่อคืนเราก็นอนตรงเนี้ย มันจะเป็น อ่าเป็นมุมมุมแม่น้ำมุมโค้งตรงเนี้ยพอดี หนาวมาก เมื่อคืนหนาวเลยอะ อากาศเย็นหนาว โอเค กลับแล้ว นี่ก็กลับแล้วนะครับ ก็ทริปนี้ก็คงจะ อ่าทริปนี้ก็แบกเป้เที่ยวสองวันหนึ่งคืนกาญจนบุรีนะครับ ก็คงจะหมดเพียงแค่นี้นะ แล้วก็จะได้ขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่หกแบกเป้เที่ยวกาญสองวันหนึ่งคืนก็หมดเพียงแค่นี้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away. I'll be your lighthouse, I'll make it okay. When I see your monsters.